ย้อนกลับไปในปี 2017 ได้มีเกม Shooting Battle Royale เกมหนึ่งถือกำเนิดขึ้น เป็นเกมที่เรียกเสียงฮือฮา และถือเป็นเกมที่ปลุกกระแสแนวเกม Battle Royale ให้โด่งดังจนติดตลาดทั่วโลก เกมนั้นมีนามว่า PlayerUnknown's Battlegrounds หรือเป็นที่รู้จักกันในนาม PUBG โดยคอนเซปต์ของเกมนี้ก็ง่ายๆ ตัวเกมจะปล่อยผู้เล่นลงบนเกาะ 100 คน และต้องหาทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ปืน กระสุน ระเบิด คุณจะต้องเอาตัวรอดจากศัตรูและวงที่บีบเล็กลงเรื่อยๆ ใครที่สามารถเอาชีวิตรอดเป็นคนสุดท้ายได้ จะเป็นผู้ชนะ นี่แหละคือความสนุกของเกม PUBG หลังจากการเปิดตัวอย่างเป็นทางการมาได้ไม่นาน ทางตัวเกมก็ได้เสียงตอบรับจากแฟนเกมอย่างล้นหลาม จนช่วงปลายปี 2017 ทางทีมงาน PUBG ก็ได้จัดทัวร์นาเมนต์ PUBG Asia Invitational G Star 2017 ที่เมืองปูซาน ประเทศเกาหลีใต้ และทีมตัวแทนประเทศไทยในตอนนั้น คือทีมมิดหรือทีม Made in Thailand แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่ในทัวร์นาเมนต์นั้น ทีมมิดทำผลงานออกมาได้ไม่ค่อยดี จบไปเพียงอันดับที่ 14 ในการแข่งขันแบบทีม จนมาในปี 2018 การแข่งขันก็เริ่มจริงจังมากขึ้น ในรายการ PUBG Global Invitational 2018 ที่เมืองเบอร์ลิน ประเทศเยอรมัน ทีมดังจากทั่วทุกมุมโลก เข้าร่วมการแข่งในรายการนี้ และตัวแทนประเทศไทยในตอนนั้น ยังคงเป็นทีมมิดถึงแม้ในรายการนั้น พวกเขาจะจบในอันดับที่ 20 ในการแข่งแบบ FPP แต่พวกเขาก็ทำได้ดีในโหมด TPP จบไปในอันดับที่ 7 ของโลก ซึ่งถือว่าเป็นอันดับที่ดีที่สุดเท่าที่ทีมไทยเคยทำได้ในเวทีระดับโลก และใน PGI 2018 ก็ทำยอดคนดูถล่มทลาย และก็เริ่มปลุกกระแสการเชียร์ e-sport ในประเทศไทยมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งในปีนั้นเป็นทีม OMG จากประเทศจีนที่คว้าแชมป์ในโหมด FPP และ Gen G Go จากประเทศเกาหลีใต้คว้าแชมป์ในโหมด TPP มาในปี 2019 เริ่มเข้าสู่ยุค PGC หรือ PUBG Global Championship 2019 แข่งที่เมืองโอ๊กแลนด์และลอสแอนเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา และทีมตัวแทนประเทศไทยในปีนั้น คือทีม Armory Gaming แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่พวกเขาไม่สามารถผ่านเข้ารอบ final ได้ จบไปในอันดับที่ 28 ร่วม และแชมป์โลก PGC 2019 ตกเป็นของทีม Gen G มาในปี 2020 ด้วยสถานการณ์โควิด เลยทำให้ต้องปรับการแข่งเป็นการแข่งแบบออนไลน์ มาในปี 2021 ช่วงต้นปี PUBG Global Invitational S 2021 หรือ PGIS จัดขึ้นที่เมืองอินชอน ประเทศเกาหลีใต้ มีทีมไทยถึง 3 ทีม Daytrade บุรีรัมย์และ Attack All Around แต่ทั้ง 3 ทีมก็ทำผลงานได้ไม่ดี ไม่สามารถเข้าไปเล่นในรอบ final ได้ และแชมป์ในรายการนั้นตกเป็นของ Sonic มาในช่วงปลายปี 2021 ในรายการ PUBG Global Championship 2021 จัดขึ้นที่เมืองอินชอน ประเทศเกาหลีใต้ ในปีนั้นตัวแทนจากประเทศไทยมี 2 ทีม บุรีรัมย์กับ Attack All Around แต่ทั้ง 2 ทีมก็ไม่สามารถเข้าไปแข่งต่อในรอบ final ได้ และแชมป์โลก PGC 2021 ตกเป็นของทีม New Happy จากประเทศจีน ตั้งแต่ปี 2017 ทีมจากประเทศไทยยังไม่เคยใกล้เคียงคำว่าแชมป์เลยสักครั้ง ผิดหวังมาตั้งกี่ครั้งพ่ายแพ้มาตั้งกี่หน ตราบใดที่เรายังไม่ทิ้งความหวัง เรายังมีหวังอยู่เสมอ กับสมรภูมิครั้งใหม่ที่ได้อุบัติขึ้น PUBG Global Championship 2022 จัดขึ้นที่ดูไบ Exhibition Center ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มีทีมเข้าร่วมชิงชัยทั้งหมด 32 ทีมจากทั่วทุกมุมโลก ซึ่งเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดจากแต่ละโซน APAC อเมริกา เอเชีย ยุโรป ชิงเงินรางวัลกว่า 2 ล้าน US ดอลลาร์ ถ้ารวมโบนัส crowdfunding อีก ก็น่าจะเกิน 100 ล้านบาท เริ่มแข่งวันที่ 1 ถึง 20 พฤศจิกายน และตัวแทนประเทศไทย Daytrade Gaming เข้ามาชิงแชมป์โลกในฐานะแชมป์ PCS 7 โซน APAC ธีรทรไฟท์เข้ามาชิงแชมป์โลกในฐานะทีมไทยที่มีอันดับ PGC 2022 สูงที่สุด บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเข้ามาชิงแชมป์โลกในฐานะคะแนน PGC 2022 สูงที่สุดจากทุกประเทศ และการแข่งนี้จะแบ่ง 32 ทีมออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่ม A และกลุ่ม B และทีมธีรทรไฟท์อยู่กลุ่ม A ซึ่งแฟนเกมก็ต่างบอกว่าเป็นกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุด โดยเฉพาะทีมจากประเทศจีน น่ากลัวทุกทีม ไม่ว่าจะเป็น New Happy ดีกรีแชมป์ PGC 2021 และเป็นแชมป์ PCS 7 เอเชีย หรือจะเป็นทีมโซนิกจากอเมริกา อดีตแชมป์ PGIS 2021 ดีกรีแชมป์ PCS 7 โซนอเมริกา ทีมธีรทรไฟท์ต้องเจอกับของแข็งตั้งแต่รอบ group stage แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าทีมธีรทรไฟท์ขึ้นชื่อเรื่อง teamfight ต้องมีพังกันไปข้างหนึ่ง มาดูกลุ่ม B กันบ้างเดเทดบุรีรัมย์อยู่กลุ่ม B ถ้าดูจากรายชื่อทีมอาจไม่แข็งเท่ากลุ่ม A แต่ก็ประมาทไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็น 17 Gaming จากประเทศจีน ดีกรีอันดับ 2 PCS 7 เอเชีย Question Mark จาก CIS แชมป์ PCS 7 ยุโรป เจนจีจากประเทศเกาหลีใต้ แชมป์ PGC 2019 ถ้าดูจากรายชื่อทีมทั้ง 2 กลุ่ม แค่คิดก็น่าสนุกแล้ว และผมเชื่อว่าทีมไทยทั้ง 3 ทีมต้องมีทีมใดทีมหนึ่งผ่านเข้ารอบ final มาได้อย่างแน่นอน เพราะรูปแบบการแข่งในปีนี้จะมีความพิเศษกว่าปีก่อนๆ การนับคะแนน จบอันดับที่ 1 ได้ 10 คะแนน อันดับที่ 2 ได้ 6 คะแนน อันดับที่ 3 ได้ 5 คะแนน ลดหลั่นกันลงมาตามภาพนี้เลย และความน่ากลัวคือตั้งแต่อันดับ 9 ถึง 16 จะไม่ได้คะแนนเลย 1 kill เท่ากับ 1 คะแนน รูปแบบการแข่งตามภาพนี้เราจะเห็นได้ว่า จะมีการแข่งรอบ group stage การแข่งในสายบน การแข่งในสายล่างรอบที่ 1 การแข่งในสายล่างรอบที่ 2 รอบหนีตาย Grand Survival และรอบ Grand Final หรือรอบชิง และจากภาพนี้มันจะทำให้เราเห็นภาพได้ใหญ่ขึ้น จะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าจะมีสายล่างในล่างอีกที การแข่งในปีนี้ แต่ละทีมจะตกรอบยากมาก ดังนั้นกว่าเราจะรู้ว่าทีมไหนตกรอบบ้าง ก็ปาไปในสัปดาห์ที่ 3 ของการแข่ง หรือในรอบ Grand Survival นู่นเลยฮะตราบใดที่ทั้ง 3 ทีมจากประเทศไทยยังไม่ตกรอบ พวกเขาก็มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์โลกได้เสมอ ผมขออธิบายแบบละเอียดแล้วกันนะครับ ดูตามภาพไปด้วยนะฮะ จะได้ไม่งง การแข่งขันในรอบ group stage จะแข่งกัน 3 วัน วันละ 5 แมตช์และนำ 8 ทีมที่ดีที่สุดของแต่ละกลุ่ม เข้ารอบในสายบน หรือสาย Winner Bracket และการแข่งในสายบนจะแข่ง 2 วัน วันละ 5 แมตช์และเอา 8 ทีมที่ทำคะแนนได้สูงที่สุด เข้าไปรอในรอบชิง Grand Final และ 8 ทีมที่ตกจากสายบน จะมารอในสายล่างรอบ 2 โอเค เดี๋ยวเรามาดูในสายล่างรอบที่ 1 ตั้งใจฟังให้ดีๆนะครับ มันจะซับซ้อนหน่อยนะครับ แต่ในฐานะแฟนคลับเนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับว่าเชียร์กันยันวันสุดท้ายอ่ะ เพราะระบบการแข่งแบบเนี้ยมันออกแบบมาให้ทุกทีมมีโอกาสเข้ารอบ final มากที่สุด ในสายล่างรอบที่ 1 จะเป็นการแข่งระหว่างทีม ที่ตกชั้นมาจากรอบ group stage ทั้ง 2 กลุ่ม รวมเป็น 16 ทีม จะแข่งกัน 2 วัน วันละ 5 แมตช์และจะหา 8 ทีมที่ดีที่สุดเข้าสู่สายล่างรอบที่ 2 โดยในรอบนี้จะหาทีมตกชั้นเพียง 1 ทีม คือทีมที่ทำผลงานได้แย่ที่สุดนั่นเอง จะถูกตัดออกจากการแข่งขัน และ 7 ทีมที่เหลือจะไปแข่งต่อในรอบ Grand Survival ตามภาพนี้เลยนะครับ มาดูในสายล่างรอบที่ 2 จะเป็นการแข่ง 2 วัน วันละ 5 แมตช์หา 4 ทีมที่ดีที่สุดเข้ารอบ final ส่วนทีมที่ตกรอบจะเข้าไปแข่งต่อในรอบ Grand Survival ในรอบนี้จะเหลือ 19 ทีม โดยแบ่งเป็น 12 ทีม จากสายล่างรอบ 2 7 ทีม จากสายล่างรอบที่ 1 และความพิเศษของรอบนี้คือ จะไม่มีการนับคะแนน แต่จะแข่งกันเพียง 4 แมตช์ทีมไหนกินไก่ หรือได้แชมป์ในแต่ละแมตช์จะเข้ารอบ final ทันที ความมันในรอบนี้คือ ต่อให้คุณยิงได้เป็น100 kill ถ้าคุณไม่ได้แชมป์ก็ไม่มีความหมาย และจากรูปแบบการแข่งขันที่ผมอธิบายไป จะเห็นได้ว่า แต่ละทีมยังมีโอกาสให้แก้ตัวตลอด ต่อให้เล่นแย่มาทั้งทัวร์นาเมนต์ แต่ถ้าได้แชมป์ในรอบ Grand Survival ก็สามารถเข้าไปแข่งในรอบ final ได้เลย บอกได้เลยนะครับว่ารูปแบบการแข่งแบบนี้เนี่ย แฟนคลับชาวไทย เชียร์กันได้ยาวๆครับ ในรอบ Grand Final จะมีทีมที่มาจากสายบน 8 ทีมมาจากสายล่างรอบ 2 4 ทีม และมาจาก Grand Survival 4 ทีม รวมเป็น 16 ทีม และที่สำคัญที่สุดจะมีเงินรางวัลพิเศษ ทุกทีมจะได้รับส่วนแบ่ง 30%จากการขายไอเทม PGC 2022 ที่จะขายในร้านค้าในเกม PUBG ถ้ารวมกับเงินรางวัล 2 ล้านดอลลาร์ คาดว่าเงินรางวัลปีนี้น่าจะพุ่งสูงถึง 100 ล้านบาท ถ้าอยากสนับสนุนทีมไทย หรือทีมที่เราชอบ ก็ซื้อไอเทมในเกมได้เลยนะฮะ ถ้าพูดกันตามตรงแล้วเนี่ย ในเวทีระดับโลก ผลงานของทีมไทยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่การแข่งขันในปีนี้มีตัวแทนถึง 3 ทีม ผมอยากเห็นทีมไทยชูถ้วยสักครั้งอะยังไงก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้ 3 ทีมตัวแทนประเทศไทยด้วยนะครับ และสามารถตามเชียร์การแข่งได้ติดขอบจอ ได้ทาง YouTube Facebook TikTok Twitch ของ PUBG Thailand ในวันที่ 1-20 พฤศจิกายนนี้เลยนะครับ และในคลิปหน้าเนี่ย ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ 3 ตัวแทนทีมไทยให้มากขึ้น ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัย สามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ ahaṃ sugato namo buddhāya.